1เล่มที่1นะคะ จะเป็นทรงคล้ายๆกูค่า นะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะประดู่ เสือนะคะ ประดู่ลายเสือนะคะ ให้แม่ถอดให้อยู่นะ เหล็กแหนบนะคะทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.5 นิ้ว นะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.2 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง นะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ พร้อมโอนนะคะ 10.5 นิ้วนะคะ 10.5 นิ้ว เล่มที่2นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูแทงนะคะ เหล็ก HUP 9นะคะ HUP 9นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.5 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ พร้อมโอนนะคะ สนใจนะคะ 090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ แต่ว่าจุ๋มจะตอบหลังที่จากที่จุ๋มไลฟ์เสร็จนะ เพราะจุ๋มใช้โทรศัพท์ตัวเองไลฟ์อยู่นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้งนะคะ เหล็ก HUP 9นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.4 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.2 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ เล่มที่4นะ HUP 9นะด้ามไม้พยุง นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นิ้ว ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะสันหนา จะอยู่ที่ 6 มิลเอ้ย จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะป้าดไม่เอาคือหลาย
หลายนะ
โอ้ยให้มีนากินน้ำเลยเนาะ นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะ เบิ่งบ่อยๆเอาน้อยเดียวนึงเรามาล้นจานผมไม่เอาค่ะ โอ้ ให้มีนากินน้ำก็ได้ จะมาแบ่งกันแน่ เล่มที่หนึ่งไม่ได้ทำลายค่ะนะคะ ตามภาพเป็นทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มที่5นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ เหล็กแหนบนะคะสันจะอยู่ที่8มิลนะคะ ความยาวของใบมีด จะอยู่ที่ 11.7 นิ้วนะคะ ทิ้งผิวไฟนะเป็นเหล็กแหนบนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุง นะฉลุรังผึ้งนะคะ ด้ามนะคะจะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.7 กว้างนะคะ 2.1 นะสันจะอยู่ที่ 8 มิลนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง นะสนใจนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะไลฟ์สดเดี๋ยวจุ๋มจะเข้าไปตอบนะคะ พอใช้โทรศัพท์ตัวเองไลฟ์อยู่นะคะ มาเล่มที่6นะคะ6นะ6ด้ามไม้พยุงนะคะเหล็ก HUP9 นะคะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะด้าม หมุดนะคะโมเสกนะคะรูเลยเชือกครบนะคะฟูลแทงนะคะ เป็นงาน handmade ทุกเล่มเลย ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 7.1 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่21กว้างจะอยู่ที่ 1.9 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 4.7 นิ้วนะคะ 4.7 นิ้วนะคะ590นะคะรวมส่งเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะพร้อมโอนนะคะ เล่มที่7นะคะเล่มที่7ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุดนะคะโมเสกนะครบเลยนะคะเหล็ก HUP9 นะฟูลแทงนะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 7.6 นิ้วนะความกว้าง 2 นิ้วสันหนา 6 มิลนะคะด้ามยาว 4.8 นิ้วนะคะ 590นะคะรวมส่ง590นะคะรวมส่ง นะ เล่มที่8นะคะเล่มที่8ด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็ก HUP9 นะคะฟูลแทง หมุดนะคะโมเสกนะคะรูเชือกครบเลยนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 7.4 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาว 5 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 590 นะคะรวมส่งนะคะ สนใจนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ